ซีรีส์ส่วนใหญ่ที่เลือกดูก็มาจากแบบถามเพื่อนบ้างแบบให้เพื่อนแนะนำบ้างอะไรอย่างนี้แล้วดูตามกระแสช่วงนั้นแบบใน TikTok มันจะมีแบบพวกที่ชอบแนะนำซีรีส์เกาหลีก็ดูตามนั้น แต่บางเรื่องก็แบบเลือกดูเองแล้วก็สนุกดีหนูคิดว่าการดูซีรีส์เกาหลีแบบมีผลต่อการสื่อสารกับคนอื่นด้วย เราสามารถเอา topic เนี้ยไปแบบคุยกับเพื่อนแบบ make friend อะไรอย่างนี้ มันทำให้แบบรู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นได้ด้วยแบบถ้าเราเจอคนที่แบบดูซีรีส์เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ก็จะแบบได้สนิทกันไวมากขึ้นด้วย อย่างเราเรียนภาษามาแล้วก็แบบเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ย เราจะได้ยินประโยคที่เราเคยเรียนมาบ้าง ฟังแล้วแปลออกมันแบบจะรู้สึกดีมากๆ แล้วเราก็แบบมีแรงบันดาลใจให้เราอยากเรียนต่อ เพราะว่ายิ่งเราฟังแล้วเราแปลออกเราก็แบบดูสนุกมากขึ้น ที่เราเรียนมาได้ใช้จริงๆนะ แบบมีคนใช้จริง สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เราก็แบบอยากเรียนต่ออะไรอย่างนี้ อยากเรียนให้มันเก่งขึ้นจะได้ฟังรู้เรื่องเยอะๆค่ะ